เฮ้ยในที่สุดกูก็จะได้ปลด rank ร้อยสักที ฟาร์มตาแตก กราบสวัสดีมากนะครับผมคุณผู้ชมทุกท่านนะอยู่ผมปาต้นคนเดิมนะครับผมกับเกม Monster Hunter Rise Sunbreak เนาะ โอ้ให้ตายเถอะกว่าจะมาถึง rank ร้อยได้ให้ตาย โอ้ยโอเคมาคุยกับเจ fiorayne เลยดีกว่าฉันได้รับรายงานมาว่ามีการค้นพบร่องรอยของ magnamalo เนี่ย แม่งเสียง อันที่จริงมันเป็น variant ของ magnamalo นะก็ไม่รู้ทำไมมันถึงเพิ่งมาปรากฏตัวตอนนี้
นี่ฉันพลาดอะไรบางอย่างไปหรือเปล่านะ จะว่าไปมีอะไรเกี่ยวข้องระหว่างมาสเตอร์ฮาร์มอนกับ magnamalo หรือเปล่านะ ท่านดูไม่พอใจมากเลยนะ ตอนที่เราไปแจ้งเรื่องนี้ที่คามุระน่ะ จากนั้นหลานชายของเขาไอ้ทันจิโร่น่ะ ก็วิ่งมาขอร้องกับพวกเราว่าให้ช่วยทำอะไรสักอย่างกับเจ้า magnamalo นี่ที ก่อนที่ปู่ของเขาจะทำอะไรโง่ๆน่ะ
อืมอะไรวะน่าสนใจจังเลย เกิดอะไรขึ้นวะเออแล้วก็รู้อะไรไหมจุลินทรีย์ถ้าเหตุการณ์นั้นมันมาถึงคนที่จะช่วยหมู่บ้านคามุระได้ก็มีแต่เธอนั่นแหละกูตลอดกูตลอดเวลา เธอรู้ว่าควรทำอะไรใช่ไหมจุลินทรีย์ใช่ใช่กูรู้แหละเออ แม่คือ คือถ้าไม่มีกูทั้งคนนี่ทำอะไรกันเป็นมั่งไหมเนี่ยเฮ้ยมาคุยกับชิเช่ดีกว่า น้องชี้
รู้หรือเปล่ารู้หรือเปล่าจุลินทรีย์ตอนนี้เรามี agent quest ใหม่นะ ทางกิลเรียกมันว่า scorned magnamalo เป็นชื่อที่น่ากลัวมากเลยนะ ทางหมู่บ้านคามูระได้บอกว่าให้เธอจัดการเรื่องนี้นะ
กูอีก กูอีกแล้ว
ก็ถ้ามึงไม่เป็นคนจัดการใครจะเป็นคนจัดการวะ
เอออะ เว้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โห เหี้ยโลโก้มึงดุจังวะ สีสันโคตรน่ากลัวโอเค เดี๋ยวขอเตรียมความพร้อมก่อน กินข้าวกินปลาก่อนออกล่าเป็นสิ่งสำคัญนะ เฮ้ย skill ติดร้อยเปอร์เซ็นต์ สุดยอดถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี Let's go
จงสดับ เปลวเพลิงแห่งผู้ถูกกลืนกินเอ๋ย เหล่าวิญญาณผู้หิวกระหายเอ๋ย ถึงเวลารับใช้อสูรผู้พยาบาทแล้ว ถึงแม้จะเลือนลางแต่เจตจำนงของเจ้าจะยังคงอยู่ แม้ถูกลิขิตให้จางหายไปในไม่ช้า ข้าขอวิงวอนก่อนนำเจ้าสู่เพลิงชำระ จงเป็นสักขีพยาน ต่อพลังวิญญาณของเจ้า ประจักษ์เป็นความชั่วร้ายอันสมบูรณ์แบบ
โคตรโหดเหมือนโกรธใครมา scorned magnamalo อือหือ magnamalo มั่นหน้ากันเหรอ อืมโคตรดุ อย่า cutscene มึงเท่จังวะ magnamalo อ่าฮะ ให้ไอ้นี้มาด้วยฮะเป็นเอ่อหมอกเป็นควันล้างไฟนะ แสดงว่าไอ้ตัวนี้มันไฟมันต้องแรงมาก คนไฟลุก เอออยู่ขวาไอ้นี่มันอยู่ขวางหน้าพอดีมามาด้วยกันนี่แหละ นี่โอ้โหเดินไฟลุกมาเชียวเว้ยมันเข้าโหมดโกรธตั้งแต่เริ่มต้นเลยแหละอือเออนี่แหละอิงแอบ อืมอิงแอบเออเออมองไม่เห็นโอ้โอ้มุมกล้องโอ้มุมกล้องโอ้เอาล่วงไปเฉยเลยอะไรวะเนี่ย เออเขาเรียกจิตวิญญาณแห่งนักล่าแม้ตาจะมองไม่เห็นก็ตาม อึสได้ทีหนึ่ง เพลงเพลงยังเป็นเพลงเดิมฮะ นึกว่าจะแบบมีการ mix เพลงใหม่ เออไม่ทันอุตส่าห์เตรียมมากะเคาน์เตอร์อย่างนี้ก็ได้วะมา อะ อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย รู้สึกโอ้ยมันชานี่หว่าโอ้ยน่ากลัวชิบหายเลยเฮ้ยเดี๋ยวคิวก่อนแล้วกัน เอ้ยเอ้ยดาบมันสวยยังวะดาบสวยนะเราอะขอได้ไหม ฉันขอได้ไหมดาบข้างนี้นะ เอออย่าอย่า อย่าหาทำแทงทิ่มจิ้มเสียบ ตูม เฮ้ย อย่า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  อย่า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  ปาดปาดเฮ้ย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 ตูมเฮ้ยครั้งที่สอง และ แรง แรงมาก เออกูก็ใส่ชามใส่ทารอนมาแล้วดีกว่า ว่าไอ้นึกว่าเผลอเอาออกอีก ให้ตายเถอะพูดถึงมันแรงจริงแรงเกินโอ้ เว้ย เออเออ เออ เย้ยมูลาซาเมะไลเกอร์ มูลาซามูลาซาเมะไลเกอร์มูลาซาเมะอืออือตีไข่ก็ได้เออ ทำไรทำโอ้โอ้โอ้มันอ้ายอ้ายอ้าย อุ้ยท่ามันดีดจังวะ มันมีความ เฮ้ยเฮ้ย โชริวเคน <laughs> โชริวเคนนั่นแหละโชริวเคน กูก็โชว์เป็นเหมือนกันซอลิงไวเวอร์เบลด ตูมมันไม่มีหนามที่หลังมันมันมันมีที่ก็ มันมีที่แขนแทนเออแขนแรงด้วยฮะเออเออวาย หลอดหลอดหลอดกลัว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  เฮ้ยแทงทิ่มจิ้มเสียบหักดาบมันให้ได้สักข้างน่าจะลดพลังโจมตีมันได้อ๋อ อย่างนี้นี่เอง มับ ตีไฟมันแตกแล้วมันนอน โอเค mechanic เฮ้ยโอ้โหรอดรอดได้ไงวะรอดได้ไงไม่รู้แต่เหลือไฟอีกข้างนะเราอะเฮ้ยกลัวกลัวกลัวที่หางด้วยปะเนี่ยฮะฮะเฮ้ยท่านี้อีกแล้ว เอ้าทำไมทีเดียววะ ก่อนหน้านี้ยังสอง ก่อนเนี่ยก่อนหน้าก่อนหน้านี้ยังสองทีอยู่เลยพี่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 อุ้ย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 อย่าอย่าอย่าทำอะไรวะทำอะไรวะอู้รอบทิศทางรอบทิศทางอือหือ ไม่ยี่มเจอไฟตัวเองหน่อยเงอล้ม <laughs> ยังเหมือนเดิมแล้วเรายังเหมือนเดิมอืมเฮ้ยลุกไวจังอะลุกไวจังพี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอกโลหิตคาถาหมอกโลหิตซาบุสะ ไปไหนไปไหน ไม่โดนหรอก ดูมันยืนด้อมๆมองๆก็เรียกดูเชิงโอ้โหหัวหัวขวิด โอ้ยเขาเขายาวข้างเดียวเขายาวข้างเดียวก็ขวิดได้อุ้ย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  มัน โอ้ยมันแรงไง มันแรงไง มันแค่การโจมตีธรรมดาก็แรงโอ้โห มีระเบิดตูมตามด้วย อะลองโอ้ยโอ้ยอย่าอย่าโอ้ยโอ้ยอย่าเบ้กูไปละ ท่าเมื่อกี้นี้ ท่าสั่งตายของ magnamalo เลยนะ คือโอ้โห กูกูหลบไม่โดนมันเออแต่ skill trigger ทิก trigger อะไรปะ trigger นี่มันก็ติดง่ายดี เออโชว์เร็วเข็ดโอ้โห สุด map เลยเหรอนึกว่ามันงัดขึ้นบนเหมือนในแม็กนาธรรมดา ปาด อย่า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 เอาอีกแล้วโชว์เร็วเข็ดโอ้ยหลบไม่ดัน ไม่เอ้ยเก็บอาวุธไม่ทันเจ็บปวด โอ้ย ได้อีกไหมเนี่ยไฟอุ้ย น่าจะได้ทีเดียวมั้งเหมือนแม็กนาธรรมดาเนาะ โอเคจะไปไหนพี่โอ้โห เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ lunagaron โอ้ยนึกว่าตัวอะไรตามกัดตูดไอ้บ้าไอ้ตกใจหมด เออ ปาดปาด โอ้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 อย่าอย่าอย่าหาทำอย่าอย่าอย่าไม่เอาท่านี้อืมเอ้ยเอ้ยสองทีอือเดี๋ยวก็ทีเดียวเดี๋ยวก็สองทีอ๋อ อ๋อมันเข้าโหมดไฟลุกมันจะสองทีถ้าธรรมดาทีเดียวโอเค โอเคโอเคจะพยายามจำ เออ <laughs> โดนมันโดนเหมียวโกเนเตอร์ อ่ะเล่นหางนี่แหละเล่นหางเล่นหางมันจะได้เผื่อมันจะแทงเบาลง โอ้โห จะว่าไปเกล็ดหางมันเหมือนตะขาบอยู่ในเนี่ยโอ้ยอยู่ในกลางไฟโอ้ ไปเออจะปวดโอ้ยโอ้ยโอ้ยกลัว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 อ้าอ้าเออ ใจหลบไม่ได้เหรอ มันอยู่ด้วยกันทำไมเหรอ เธอบอกันอีกไหมล่ะ เอออยากเห็นเทอร์บอตัวนี้ว่ะจะเหมือนแมกนาป่ะวะ แต่มันไม่มันมันคงไม่เทิร์ฟเฮ้ยพี่ทำไมทำไมดูแบบเดินกันสนิทชิดเชื้อจังเลยเพื่อนกันเหรอ เออโอ้โอ้โหอย่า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 ผัดกันคำรามอย่าอย่ากลัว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 โอ้โหเวลามอนสองตัวอยู่ด้วยกันแม่งผัดกันคำรามน่ากลัวชิบหายอันจริง อ้าวชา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 มึงตายชามึงตายตาย เอส เอสเอส เออเออเออเงือเงือ อ่ะอ่ะเฮ้ยลาทลอสนี่ ลาทลอส help me ลาทลอส ลาทลอส ป๊าบ อ้าวขี่ได้เลยกูอยากเห็นเทอร์โบอ่ะเออเออ เทอร์โบแมกนากับลาทลอสนี่มึงเท่มาก ปูด โอ้ยโอ้เจ็บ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  ปูด ผมไม่เคยจะแบบขี่ลาทลอสบินได้นานเลยให้ตายเลย เออลาท่าลาท่าใช้พลัง Kinship Stone เร็วลาท่า เออเออ ยังยัง ได้อีก Rider Kick นี่ข้าประสานวิญญาณกับลาท่ากูไม่เห็นระเบิดตุ้มตั้มเหมือนภาค story เลยเนาะ <laughs> เออที่มีคนมาถามหา story เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ ช่วงนี้อะไรต่ออะไรไม่รู้มึนๆงงๆไปหมดเลยเดี๋ยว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 ผมทำให้นะครับผมเดี๋ยวจะไปเคลียร์ story หนึ่งให้มันหมดก่อนนะ แล้ว story สองเดี๋ยวทำต่อเลยนะครับ story หนึ่งเหลืออีกไม่กี่ part นะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บจะตาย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 เดี๋ยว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  story ไว้ก่อนเอาเฮียนี้ให้ผ่านก่อนตายกูจะตาย โอ้ยกลัวกลัวกลัว เฮ้ย โอ้อะไรอะเฮ้ย เออเออเออดีนะมันมาไม่เฮ้ยยัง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  ห้าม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  โอ้ยมองไม่เห็นโอ้มุมกล้องเนาะมุมกล้องอะไรวะนี่ เฮ้ยเฮ้ยอย่า โอ้ กูโดนเต็มเต็มเลย ไอ้เอ้ยลืมกดล็อกตัวละคร ลืมกดล็อกมอนพอไปกดล็อกตัวละครปุ๊บมันหันจอเลยโอ้โหแม่งเอ้ย ทางลัดฉันก็อยากไปทางลัดมั่งอ่ะ มึง แทงทิมจิ้มเสียบไม่โดนว้าย โอ้โห อย่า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 โอ้ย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 ท่าท่ามันดองแดงดีนะจริงท่าแม็กนาวว่ามันท่ามันสวยดีนะมันพริ้วดี ถึงตอนแรกผมจะล้อมันว่าเหมือนเอาอะไรนะเนอร์กิกันเต้มาย้อมแมวผสมรวมกับเอ่อซิโนก้าผสมรวมกับ เฮ้ยกลัวกลัวนะกาคุก้าอะไรพวกนี้ บวกกับเวลคาน่าด้วยท่าแทงหาง แต่โดยรวม มันก็เท่ดีนะเฮ้ยไฟทำไมไฟเปลี่ยนสีวะ What the เอ้า เหมือนกับไม่ค่อยแรงแฮะ หรือหรือยังไงวะหรือคิดไปเองวะ ที่ที่สองกูรู้ ยะเฮ้ยอะไรอะไรมีทีที่สามเหรอบ้ากันนะโอ้โหมันยิงเป็นปืนกลเลย เฮ้ยเกินอันนี้เกินยิงเป็นปืนกลเลยยิงเป็นปืนกลเลยเหรอเราอะ ยาโอ้โหเดี๋ยวถ้าถ้า ถ้ามันอะไรขนาดนั้นนะถ้ามันเหมือนหมาโดนโดนไฟติดเลยอะ พวกคุณแบบ คนเล่นเคยสังเกตไหมเวลาแบบหมาเราอะพารามิวมันติดไฟของ magnamalo มันจะกระโดดท่าเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวกคุณพวกคุณลองสังเกตดูนะมันมันจะกระโดดดองแดงเหมือน magnamalo ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดเห็นเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหันให้ดูแล้วกันถ้าเห็นนะนะโอ้ยกูจะตายก่อนแล้ว โฟกัสโฟกัส โอ้ my god ไอ้ ฟัน ฟันเหยินมาจ้ะ เฮ้ยเฮ้ยแขนแตกแขนแตกไม่มีดจะแตกงั้นเหรอ นี่เออ ได้เลย เมื่อกี้เลือดเหลือเลือดเหลืออย่างเยอะเลยนะประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ เชี่ยแรงมากเลย มาเทคที่สองอันนี้ผมลองใช้เป็นเซตดูดเลือดดูนะดูดเลือด เออ เฮ้ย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  มับ อันนี้ดูดเลือดนี้ผม mix เองนะมันก็จะแปลกๆหน่อยนะคุณ อึส อึสอึสอึส ปาดปาด เออเออเออโอเคอยู่นะโอเคอยู่นี่ก็หมาได้ไกล วะชนะชนะแน่ๆมัน มันเอาอีกแล้วโอ้ ไฟนี้มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะฮะมันพอรับได้อยู่ เอออันนี้อันนี้ไม่เอาโชลิวเคนเฮ้ยเอาอยู่เฮ้ยสองอุ้ยสองทีเหรอสองทีกันเหรอกูตูดตูดกูเห็นอะไรกูเห็นตูดใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ย คำรามโหกปิบ กลัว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 เอออ้าวโดนไฟตัวเองลม ตัดหางหน่อยสิจ๊ะ อย่าเล่นไฟไอเด็กเวน อือซอลิงไวเวิร์น เบลดแทงเข้าไปโดนโดนเต็มเต็มดาบมันนี่อยู่ในจังหวะมุมนี้นี่สามารถตีได้ทั้งหัวและทั้งแขนในเวลาเดียวกัน อืออืออือทำไม damage ไม่ค่อยแรงเลยอืออือ อือ กลัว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 อย่าอย่าหาทำอย่าหาทำอย่าอืม เอส เอส อะไรอะไรอะไร อย่าอย่าอย่า อย่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้อย่าเมโลเอือ
ในตอนนั้นเอง ตัวผมก็ได้รู้ว่าฝันร้ายกำลังเริ่มต้นขึ้น
โอ้ ไม่ ไอเวิร์ดเบลด เอ้ย ไม่หยุด
ดูเหมือนว่าผม จะมาจบอยู่แค่นี้สินะ ผมทำให้ทุกคนผิดหวัง
ทำไมกากจังคะ นั่นสินะ
มีช่วงเวลาที่ผมเริ่มคิดสั้น
ว้ายกลัวกลัวความสูง
สุดท้ายก็มานั่งคอตก ได้แต่นั่งทบทวนว่าทำไมกูกากจังวะ แต่ถ้าหากว่าผมยอมจบอยู่แค่นี้ ทุกอย่างมันก็จะจบอยู่แค่นี้ ผมจึงออกวิ่ง ผมวิ่ง
ผมวิ่งผมฝึกฝนตัวเองอีกครั้ง และด้วยกำลังใจที่ได้จากเหล่าไวฟู ในที่สุด ผมกลับมาเผชิญหน้ามันอีกครั้ง ด้วยทุกอย่างที่ผมมีด้วยความแค้นที่เก็บสะสมไว้ผมตัดสินใจจะใช้ทุกอย่างบนโลกใบนี้ ในการกำจัดมันและในที่สุด เฮ้ยกระโหลกมันขึ้นกระโหลกมันขึ้นแล้ว ในที่สุดกูก็เห็นกระโหลกมัน เว้ยเฮ้ย พลาดไม่ได้ห้ามตายห้ามตายเด็ดขาด เฮ้ย เฮ้ยอย่าคิดว่ากูจะจับมึงเป็นๆนะเว้ยแม็กนามึงมึงกูจะกูจะฆ่ามึงกูจะโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสติสติสติอ้าอ้าเหนื่อย ฟันฟันไม่แตกช่างแม่งหางไม่ขาดช่างมันกูจะเอาให้ตายก่อนเอาให้ตาย โอ้ยอย่าอย่าพี่อย่า ไอ้เฮ้ย berserk ชิบหายเลย berserk berserk เออเออ นี่กูจะทะลวงให้ทะลุยังไม่หยุดยั้งมา มับสอลิงไวเวิร์ดเบลด โดนเข้าไปเต็มหางอืสอืสอืส เออ เออเออ มับ แทงทิพย์เสียบดัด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  ว้าว ในที่สุด กูอยู่กับมึงมากี่ชั่วโมงวะเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้บิดขี้เกียจเลย โอ้ปวดหลัง โหแม่งไอตัวนี้หนักจริงคุณของจริงเลยตัวนี้ ในที่สุดไอ้นี่แหละ นี่แหละคือ monhun ของจริงเว้ย เออไอ้นี่แหละของจริง monhun มันต้องอย่างนี้สิวะ ไอ้เอ้ยโคตรมัน โอ้โหมันด้วยเครียดด้วยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยผมชอบแบบไอ้ประสบการณ์อย่างนี้เนี่ย ความสะใจที่แบบได้ล้มยักษ์ได้นี่แหละนี่แหละคือ monhun ที่ผมต้องการไว้คุณ กำแพงอ่ะ กำแพงที่ยิ่งใหญ่ ในที่สุดเราก็ผ่านมันไปได้ นี่แหละเว้ย monhun ที่กูต้องการ ได้ตัวเหี้ยอะไรมาใบเดียวไว้เนี่ย โอ้ เฮ้ยผมทำเวลาดีอยู่นะเนี่ย เฮ้ยผมคิดว่ามันจะใช้เวลาสักแบบชั่วโมงหนึ่งเนี่ยครึ่งชั่วโมง โอ้อะไรวะเนี่ย ไอ้นี่นายฆ่ามันได้จริงๆเหรอวะเนี่ยกูไม่อยากจะเชื่อเลยให้ตายสิ โอ้ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่ทุกคนใน elgado เป็นห่วงเธอมากเลยนะดูเธอตายห่าเลยร้องมากเลย โอ้เสียงกูก็จะไม่ไหวแล้ว แล้วก็นะเธอได้ช่วยพวกเราเอาไว้หลายหลายทำอะไรหลายครั้งเลยยังไงก็ต้องขอขอบคุณเธอมากเลยนะ
ถ้างั้นเรามาคุยเรื่องสถานการณ์ปัจจุบันเราหน่อยดีไหม เกี่ยวกับพวกมอนติดเชื้อน่ะ อ้าวจริงสิ ถ้างั้นก่อนอื่นเราควรจะแวะไปที่นครหลวงกันก่อนนะ เราจะได้จัดงานเลี้ยงเพื่อขอบคุณเธอในทุกๆสิ่งที่เธอทำให้เรายังไงล่ะ
ใจเย็นก่อน fiorayne ไม่ใช่ว่าจุลินทรีย์จะรีบไปไหนซะที่ไหน เรายังต้องใช้งานมันอีกเยอะเดี๋ยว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  ให้กูได้พัก เนี่ย fiorayne มึงไม่อ่านไลน์กลุ่มไง
กูไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกับมึง กูไม่ได้เล่นไลน์ด้วย
เออแม่งเฮ้ยกูไปจากที่นี่ดีกว่าปล่อยมันตีกันไป
ข้างในเกิดอะไรขึ้นน่ะ เสียงเหมือนคนกำลังจะฆ่ากันเลย แต่นี่ก็นานแล้วนะที่ไม่ได้เห็น fiorayne เป็นแบบนั้นน่ะ เธอดูมีความสุขกับชีวิตมากเลยนะ และดูเหมือนทุกคนเองก็จะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน
ไอ้ที่มันกำลังจะหักคอกันนั่นคือ นั่นคือมันมีความสุขกันอยู่เหรอ เอ้ยกูว่าที่นี่มันแปลกๆแล้ว มันมีแต่คนบ้าวะเนี่ย ในที่สุดก็แรงร้อย เออ แรงร้อยก็น่าจะมอนสูงสุดเนี่ยในปัจจุบันนะ โอเค ยังไม่มีมอนใหม่เข้ามาถ้างั้นแล้วเจอกันใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวเออลืม ขอมาดูชุดก่อน ป๊าดโอ้โห เดี๋ยวนะ เชี่ย โอ้โหชุด คุณพระคุณเจ้า เฮ้ยเท่เท่โคตรเท่ อืม อาวุธอาวุธก็สวยค่อนข้างใช้ได้อยู่นะผมว่า บากนามีชุดหมาแมวโอ้ my god โอ้ ก็จะ ชุด ชุดหมาดูไม่ค่อย ไม่ค่อยต่างจากเดิมเลย เออแต่มันมีมันมีไฟ ออกมาเหมือนกับบังเหียนน่ะ เอ้ยดูเท่ดีเท่ดีเท่ดีโอเคครับผมคลิปนี้โคตรเหนื่อยเลย โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อสวัสดีมากจ้ากดไลค์เป็นกำลังใจด้วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยบายจ้าจุ๊บ happy hunting จบ